สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเร่งจัดทำฐานข้อมูลพระภิกษุสงฆ์เพื่อดูแลสิทธิรักษาพยาบาลพระสงฆ์ได้อย่างทั่วถึง ตั้งเป้าแล้วเสร็จพร้อมเริ่มใช้งานวันที่ 5 ธันวาคมนี้
นางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอินทพรจันเอี่ยมรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าพบนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อหารือกรณีพระศิลานุปัฏฐากหรือพระอาสาสมัครสาธารณสุขประจำวัดหรือพระอสวรวมถึงการให้ความช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธจากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติรายงานว่าปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน 288,956 รูปอาพาธทั่วประเทศประมาณ 10,000 รูปซึ่งบางรูปไม่รับการรักษาตามสิทธิขั้นพื้นฐานของสปสช.รัฐมนตรีประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าถือเป็นครั้งแรกที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงสาธารณสุขได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการแม้เบื้องหลังจะมีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องทั้งนี้จากข้อมูลพบว่ามีพระสงฆ์กว่า 100,000 รูปที่ยังไม่มีบัตรประชาชนมีเพียงหนังสือสุทธิทำให้การรักษากับสถานพยาบาลเป็นไปอย่างล่าช้าจึงขอความร่วมมือพระภิกษุสงฆ์ทำบัตรประชาชนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสิทธิกรณีการเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีแผนการดำเนินงานเร่งด่วนในการจัดทำฐานข้อมูลหรือ Big Data พระภิกษุสงฆ์เพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบและสืบค้นว่าพระภิกษุสงฆ์ดังกล่าวเป็นพระจริงหรือไม่โดยจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐอื่นๆซึ่งตั้งเป้าจะเริ่มใช้งาน Big Data วันที่ 5 ธันวาคมนี้ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน